ສະບາຍດີອ້າຍນ້ອງສາຍປືນແມັກປືນລູກອັດ ມື້ນີ້ມາຕາມຄຳຂໍຄອມເມັນຄອມເມັນວ່າລະບົບຈັ່ງໃດເນາະ ມີອ້າຍເພິ່ນຖາມເຂົ້າມາວ່າຖອດ ມີໂອກາດກໍຖອດໃຫ້ເບິ່ງແດ່ ດຽວມື້ນີ້ເຮົາຊິມາລອງເຮົາຊິມາຖອດໃຫ້ເບິ່ງເນາະ ລະບົບລູກຊອງ ອອກເນາະ ສຳລັບອ້າຍນ້ອງມືໃໝ່ທີ່ຢາກເຮັດ ເຮົາກໍຊິມາບອກວິທີ ຊິມີນັອດຕົວໜຶ່ງເນາະຢູ່ໃນນີ້ ເພື່ອຈັບນີ້ໄວ້ ຈັບນີ້ເນາະ ນັອດຈັບນີ້ ສະປຣິງກໍຊິເປັນປະມານນີ້ ສະປຣິງເອົາມາຂຽນเองเด้อ ໂອເຄເຮົາຊິມາຖອດ ພໍດີຖືໂອກາດລ້າງເດີ້ຢອດນ້ຳມັນ ມັນມີແຕ່ຝຸ່ນ ໂອເຄ ດຽວຊິມາເອົາອອກເນາະ ສະຫຼັກອອກ โอเค นี่เนาะ เดี๋ยวฝุ่น มันต้องได้เปลี่ยนสปริง ประมาณนี้ ดันตัวนี้ โอเคติ นี่ ขันน็อตตัวนี้ออก ตัวนี้ดึงนี้ โอเค ถอดอีกเนาะ สปริงด้านใน ต้องสลักนี่อีก นี่เนาะ กะโหลกเปล่าๆบัดนี้ เข็มตัวนี้เราสิบ่ได้ออกหรอกมัน ออกก็ง่ายอยู่ถอดสลักตัวนี้ออก คือสิบ่ได้ออกหรอก สิล้างซื่อๆ มาคลิปนี้บ่มีปกปิด เสียงอาจสิดังแหน่ข้างบ้านฟังเพลง สิเล่าให้ฟังเบิดในคลิปเดียวเนาะสำหรับอ้ายน้อง ที่ เพิ่นเข้ามาถามที่หรือว่าเรียนรู้ใหม่เนาะ สิตอบในคลิปนี้ ให้เบิด อุปกรณ์ก็มีประมาณนี้ นี่ ตัวนี้ มาประกอบกันเลยเนาะ ตอนแรกใส่นี่เข้าไป เพื่อปลดล็อก ຕໍ່ໄປກໍສະປຣິງເນາະ. ໂອ້ ດຶກ ไม่ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໃສ່ໄກ່ກ່ອນ ດື້ບາງໜຶ່ງ. ໂອເຄ ຕອນຕໍ່ໄປໃສ່ສະປຣິງ. ວິທີໃສ່ສະປຣິງ. ຄີມກໍບໍ່ມີ.
โอเค มันเข้าแล้ว ก็ ถอดตัวนี้ออก โอเค นั่น โอเคเนาะ เดี๋ยวเบิ่งคลิปนี้ให้จบเลยเดี๋ยวเราสิบอกรายละเอียด หรือว่าผิดกฎ YouTube บ่จักเราบอกละเอียดหลายบ่ได้มีแต่ว่าเราสิบ่ค่อยสิเว้าปานใดแต่ว่าอ้ายน้องเบิ่งเอาเด้อ มันผิดกฎ YouTube เดี๋ยว YouTube สิอ่าเขาเอิ้นว่าหยังสิเอิ้น สิลบนะ ลบคลิปเรา หรือว่าแบนเรา โอเค ประมาณนี้ เนาะ อยากแข็งแหน่จักหน่อย เอาเวลาใส่ผักแล้วกำก็บ่แข็งปานใด เดี๋ยวเรามาสิประกอบ เราสิพามาประกอบครับ นี่เนาะสุกเข้า เราบ่มีน้ำมัน ก็เลยบ่ได้หยอดไว้ แน่น ว่าโอเคสมบูรณ์แล้ว สิมาอธิบาย มีอ้ายน้องท่านหนึ่งเพิ่นถามเข้ามา บ่รู้ว่าเป็นคนอ่าฝั่งอีสานเราบ่หรือว่า คนไทยหรือว่าคนลาวเนาะก็บ่จักแต่ว่า ให้เบิ่งคลิปนี้เนาะ เรามีโรงกลึงอยู่บ้านเรา มีอยู่เขาก็สิบ่กลึงให้เราดอก เพราะว่ามันเป็นอาวุธปืนนะ ลำนี่เหล้าเราไปซื้อในตลาดเหล้าตลาด หนาประมาณสามมิล ให้เลือกลำเจ็ดมิลหูในเจ็ดมิล ลูกนี่ หกจุดแปดมิลเกือบเจ็ดมิลให้เอานี่เจ็ดมิล ใส่เข้าไปพอดีแล้วอ้ายน้องให้เสียนกด เสียนให้มันดุบเข้าไปดุบแหวมันนี่ เราสิบ่เว้าหลายเพราะว่าผิดกฎ YouTube บ่เว้าก็สิบ่เข้าใจเนาะ เอ้าเด็ด มีแต่ว่าคันเขาลบก็คือว่าแหละฟ้าวเบิ่ง เจ็ดมิลก็ได้ บ่ต้องใส่ดอกสว่านเบอร์แปดมิลเจาะเติมก็ได้ บ่จำเป็น หรือว่าอาจคันสิเจาะก็ สองเซนครึ่งส่ำนั้น นี่ เด็กพอดี สิบ่บอกว่าเหล็กอิหยังก็คือ คือสิเข้าใจหั้นแหละว่าเหล็กอิหยัง เราสิบ่เว้าให้ละเอียดปานนั้น นี่ เข้าใจติ แต่ว่าส่ำนั้นแหละอ้ายน้องเอ้ย บ่ได้บ่ได้ ผิดกฎ ตัวนี้ เด็กนี่ดัน เอาออก มันบ่มีโลงกลึงก็สิเฮ็ดแหวแบบก้นลูกซองนะ เฮ็ดแบบนี้เอา พอได้หาอยู่หากิน โอเคก็มีส่ำนี้ ส่วนเพิ่นถามมาว่าเฮ็ดจั่งใดให้ต่อ ก็คือว่านั่นแหละ เฮ็ดคือข้อยว่านี่ คู่ในให้ได้เจ็ดมิล ส่วนตัวนี้นี่ เจ้ามักแปดมิลก็ได้ ลำกล้อง แปดมิล เก้ามิล สิบมิล ในสามเบอร์นี่ ถือว่าได้กิน ก็ให้น้องก็สามารถไปย้อนเบิ่งคลิปเก่าๆที่ข้อยเฮ็ดไว้ก็ได้ มันมีในช่องหั้นแหละ หาเบิ่ง ตอนข้อยต่อหั้น ต่อประมาณนี้ ให้น้องคันสิต่อแบบนั้นก็ ถ้าบ่มีเหล็ก ก็ต่อให้แน่นๆเนาะ เฮ็ดร่องดีๆ จอดเชื่อมดีๆให้แน่นๆ นี่เจ็ดมิล เลาตลาด หาซื้อกันได้ ตามท้องตลาดทั่วไป แต่ว่าแล้วแล้วประกอบเขา นี่ซุกเขานี้ นั่นดอกละ แล้วก็นี้ เป็นว่าสมบูรณ์ เฮ็ดไว้ได้หลายก็ได้ อาศัยสับ เข็มไฟก็บ่ได้เฮ็ดสปริงใส่ดอก นี่ ตอมดีตอมดีไอ้น้อง ลองเฮ็ดเบิ่ง สำหรับ ไอ้น้องที่เพิ่นถามมาว่า ยิงสัตว์ใหญ่ได้บ่อย่างเช่นหมูซี้ ข้อยแนะนำให้ใส่ลูกโหลด เพราะว่าถ้าใส่ลูกหว่านน่ะถ้าเราตำบ่แน่น เราทั่งบ่แน่น มันอาจสิบ่จุ้มไป แบบต้อมคือในคลิปเก่าๆที่ข้อยเฮ็ดมา มันแล้วแต่เบอร์ที่เราใส่ ถ้า เบอร์ที่มันถูกกับมันนี่แม่นเบอร์หนึ่ง ปืนเลาแปดมิลนี่ ต้อมรูเดียวแบบลูกโหลดดอก แต่ว่าไปย้อนเบิ่งคลิปเนาะอ้ายน้องเนาะ สำหรับไผที่ผ่านเข้ามาเบิ่งผ่านเข้ามาเห็นก็ อยากศึกษาอยากเอาไปเฮ็ดพอได้หาอยู่หากินตาม บ้านนอกบ้านนาเรา ก็ ไปเฮ็ดได้ ต่อยอดได้มีความรู้อิหยังเพิ่มเติมก็ ขอความรู้ตื่ม นำอ้ายนำน้อง เพื่อความปลอดภัย แต่ว่าแถมอีกหน่อยหนึ่งนี่เวลาตำ เวลาสิตำให้เสียนลูกอันนี้ ให้เฮ็ดเป็นลูกเล็กลูกละมีนี่ เฮ็ดเป็นลูกละมีลูกเล็กมาประมาณเดียวกันมาซุบเข้าได้จั่งตำ ตำแบบปืนแก๊ปเราเนี่ย มันจั่งสิปลอดภัย คือข้อยเฮ็ดแต่กี้ข้อยก็ใส่เข้าไปแบบนี้โลดแล้วก็อัดโลด มันอยากอันตรายเนาะ หากก็บ่เคยแตกใส่ดอกเฮ็ดมานี่ก็ สองปีปลายสามปีก็บ่เคยแตกใส่จักเทื่อ ตำคาอันนี้เด้อ ตำคา บ่เป็นหยัง หากแต่ว่าเพื่อความปลอดภัยเฮ็ดไว้หั้นดี เฮ็ดใส่ ไปเสี่ยนให้มันได้จั่งซี้นี่ เฮ็ดแหวเฮ็ดหยังมันซุบเข้า แล้วตำ ถ้าสิเฮ็ดแบบนี้สองเซนครึ่งไอ้น้องตั้งแต่ลุ่มฮอดเทิงสองเซนครึ่ง รับรองได้กิน เอา คลิปก็สิมีเท่านั้นเด้ ไอ้น้องเอ้ย โอเค ขอจบคลิปแต่ส่ำนี้เนาะ ขอขอบใจไอ้น้องที่ได้ผ่านเข้ามาเบิ่ง